สวัสดีครับทุกท่านครับ หลังจากที่เราได้พูดคุยกันบ้างนะครับสำหรับประเด็นเรื่องของไวรัสโควิด -19 นะฮะซึ่งจะเห็นว่าในเฟซของผมเนี่ยจะมีการแชร์ข่าวต่างๆมาเป็นระยะใหญ่แล้วนะฮะตั้งแต่มันเริ่มระบาดนะจนถึงตอนนี้ที่ค่อนข้างที่จะลุกลามพอสมควรในประเทศไทยนะฮะผมขออนุญาตใช้ช่องทางนี้นะฮะทำคลิปวิดีโอนะฮะมาพูดกับทุกท่านอย่างจริงจังนะฮะคือเราไม่ได้ตื่นตูมนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะถึง จุดที่เราจะต้องพูดคุยอย่างเข้มข้นมากขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่าบางทีเราเห็นในเฟซอย่างเดียวมันอาจจะเป็น fake news บ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้ามันสามารถออกมาในช่องทางคลิปนี้ได้เนี่ยนะฮะในรายการใหม่ของผมชั่วคราวนะฮะที่จะมาเป็นรายการฉุกเฉินนะฮะเป็นรายการที่ชื่อว่าฝ่าCovid-19 with Big Napat นะฮะก็จะเป็น รายการที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมาพูดคุยแล้วก็อาจจะเป็นเสียงสะท้อนเล็กๆของคนทำงานคนรุ่นพวกเราที่เหมือนกับว่าบางทีกลัวก็กลัวตายนะฮะแต่ว่าเงินก็ต้องใช้นะครับเงินก็ต้องหาจะอยู่กับบ้านก็อยู่ไม่ได้นะต้องออกไปทำงานนะฮะฉะนั้นวันนี้ EP แรกเนี่ยหรือ episode แรกเนี่ยผมอยากจะมาพูดถึง เรื่องของคนทำงานนะฮะในรุ่นพวกเราเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งคือรุ่นที่จะต้องทำงานแบบเป็นพวกฝ่ายโปรดักชันน่ะต้องออกกองถ่ายหนังนะฮะหรือแม้กระทั่งคนทำงานออฟฟิศเองก็ตามนะครับก็ฟังไว้ก็ดีนะฮะเพราะว่า นี่จะเป็นอีก message หนึ่งสำคัญนะครับของคนรุ่นพวกเรานะฮะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าที่ผ่านมาผมนอนไม่หลับมาหลายวันแล้วนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยแบบคิดเรื่องนี้ตลอดเวลาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราคิดตลอดว่าที่เขาบอกว่าจะไม่ให้คนจำนวน50คนขึ้นไปไปรวมกลุ่มที่นั่นที่นี่ที่โน่นอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมฮะในวงการบันเทิงนะฮะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์โฆษณาภาพยนตร์นะฮะการทำงานในระดับ professional ขึ้นไปเนี่ย มักจะใช้คนทำงานที่เยอะเสมอหลายสิบชีวิตขึ้นไปนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะเกิน50คนทั้งนั้นเลยแล้วเราจะต้องมาอยู่ในที่แคบนะฮะอยู่ในที่ที่แออัดและยิ่งไปกว่านั้นคือบางทีเนี่ย บางคนจะแบบไม่สบายอย่างเงี้ยแบบไอจามเราจะพบว่ามันเป็นแหล่งแพร่เชื้อที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะหยุดได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไอเนี่ยเป็นบูมแมนอย่างเงี้ยนะฮะแบบกำลังถือบูมอัดเสียงนักแสดงอยู่นะฮะก็ไอไปหรือว่าคนที่ไอจามเป็นผู้ช่วยผู้กำกับจะไล่เขาออกไปเราก็ทำงานต่อไม่ได้หรือถ้าให้หนักกว่านั้นเนี่ยคนไอจามหรือไม่สบายเป็นนักแสดงเองถ้าไล่เขากลับบ้านหนังก็ถ่ายไม่ได้อีกนะฮะฉะนั้นมันเป็นปัญหามากเลยที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะว่างานที่เป็นงานหนังงานละครหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องทำให้ทันตามเวลาส่งช่องให้ทันส่งลูกค้าให้ทันนะฮะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือมันเกิดอย่างนี้ครับ ฝั่งลูกค้าก็อยากจะได้งานตามกำหนดเวลาเนี่ยฮะฝั่งเอเจนซี่ก็ ต้องตามงานจากโปรดักชันนะครับเอเจนซี่ก็เป็นเหมือนกับคนที่ดูแลลูกค้าอีกทีหนึ่งนะแล้วก็โปรดักชันก็จะเป็นเหมือนทีมผู้ผลิตที่จะต้องไปออกกองถ่ายหนังอย่างที่พวกผมเป็นกันนะฮะก็ สิ่งที่เป็นปัญหาเลยก็คือว่า คนที่เป็นโปรดักชันเนี่ยจะต้องเกณฑ์คนมามากมายมาทำงานด้วยกันถูกป่ะครับถ้าเราเกิดปฏิเสธหรือ cancel งานเนี่ยทั้งที่เราตกลงไปแล้วหรือว่าคุยกันไปแล้วเนี่ยมันก็จะเสียเครดิตได้หรือว่าเราก็อาจจะเสียความรู้สึกต่อกันฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่ามันด้วยความเกรงใจก็คือถ้ามันไม่งดออกกองกันเราก็ต้องไปทำหน้าที่ของเราต่อไปหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานออฟฟิศเห็นป่ะถ้าสำนักงานไม่ได้ให้อนุญาตทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปทำงานออฟฟิศต่อไปเพราะเราก็กลัวโดนตัดเงินเดือนเราก็กลัวโดนไล่ออกจากงานทั้งที่ตอนนี้เราก็รู้ว่าปัญหาเศรษฐกิจมันหนักหน่วงขนาดไหนถูกป่ะเราก็อยากจะเกาะงานเราก็อยากจะได้ตังค์แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะผมเลยมองว่าตอนนี้มาตรการสำคัญเลยคือผมอยากจะให้มีแบบจากหน่วยงานภาครัฐมาออกมาพูดว่าเฮ้ยในแง่ผู้ประกอบการในแง่คนทำงานเนี่ยเขาจะต้องวางตัวหรือทำยังไงต่อไป ผมก็เครียดมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐก็ยังไม่ได้ประกาศเข้าเฟส3ซึ่งตอนนี้เราก็จะพบว่ามันเริ่มลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ว่ามันจะถึงขั้นที่จะเรียกเฟส3จริงหรือไม่จริงหรือ 2.999999 นะฮะก็ขอมาพูดถึงมติครม.ซึ่งออกมาวันนี้นะฮะซึ่งตรงกับวันที่17มีนาคมวันนี้นะฮะ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่า สนามมวยสนามกีฬาสนามม้า รวมถึงสถานบันเทิงเช่นผับสถานบริการนวดแผนโบราณโรงมหรสพเช่นโรงภาพยนตร์ต่างๆนานาเนี่ยจะหยุดเป็นเวลาชั่วคราว14วันนะฮะตั้งแต่วันที่18ถึง31มีนาคมก็คือเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะแต่ว่านี่ไม่ใช่การปิดกรุงเทพนะฮะหรือว่าไม่ใช่การปิดประเทศแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันจะต้องมีการควบคุมมากขึ้นแล้วซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตขอบคุณรัฐบาลแล้วก็ขอบคุณบิ๊กตู่ที่ตอนนี้มีมาตรการออกมาซึ่งดีมากนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ก็มีแถลงการที่ทำให้ผมชื่นใจในฐานะเป็นคนหนึ่งในวงการบันเทิงที่ทำงานด้านนี้อยู่นะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นแถลงการจากสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยบอกว่า จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยรัฐบาลมีมาตรการควบคุมโรค โดยห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการถ่ายทำภาพยนตร์ละครซีรีส์โฆษณาที่มีทีมงานในกองถ่ายเป็นจำนวนมากจึงอาจเป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้นะฮะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองและผู้อื่นตามนโยบายและมาตรการควบคุมการระบาดของรัฐบาล สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยจึงขอความร่วมมือทุกกองที่กำลังถ่ายทำภาพยนตร์ละครซีรีส์โฆษณาในขณะนี้หยุดพักการถ่ายทำเป็นเวลา 14 วันตั้งแต่วันที่ 18-31 มีนาคม 2563 อันหนึ่งเมื่อสถานการณ์ทุเลาลงแล้วทางสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยจะประชุมเพื่อรวบรวมข้อมูลจากทีมงานทุกฝ่ายเพื่อหาวิธีการป้องกันการแพร่เชื้อระหว่างการถ่ายทำและออกมาตรการถ่ายทำอย่างเคร่งครัดต่อไปจากสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยอันนี้ขออนุญาตขอบคุณมากๆนะฮะคือต้องบอกว่า ตอนนี้ อย่างที่รู้กันว่าในกองถ่ายเนี่ยมันค่อนข้าง sensitive อยู่แล้วเนื่องจากว่าคนทำงานมากมายต้องอยู่แออัดกันคนทำเสียงคนทำ sound ผู้ช่วยนักแสดงหรืออะไรต่างๆผู้กำกับอะไรเงี้ยคือต้องอยู่ในที่กระจุกเดียวกันอย่างเงี้ยเวลาทำงานทีนึงฉะนั้นเวลาใครสักคนนึงไม่สบายหรือป่วยเนี่ยมันเป็นกันได้ง่ายมันติดต่อกันได้ง่ายเลยแล้วยิ่งโควิด-19 มันติดต่อง่ายขนาดเนี้ยไม่แปลกใจเลยที่กองถ่ายเมืองนอกอย่างของบาสเลอร์มานที่จะทำเรื่องเอลวิสเพสลีย์ใช่ไหมฮะทอมแฮงค์เนี่ยดาราระดับโลกนะยังติดได้เลยนะฮะผมไม่แน่ใจว่าติดในกองถ่ายหรือข้างนอกนะที่ออสเตรเลียนะครับระหว่างที่เขาจะไปถ่ายหนังทำให้กองถ่ายต้องหยุดชะงักไปเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่งมีข่าวว่าดาราระดับ มีชื่อเสียงมากๆอีกคนนึงเนี่ยก็คือไอดิสเอลบราเนี่ยติดเชื้อนะครับผมน่าจะติดเชื้อที่อังกฤษนะฮะคือของเมืองไทยคือคุณแมทธิวดีนเนาะที่ติดเชื้อนะครับแล้วตอนนี้ก็ทำให้หลายคนต้องไปตรวจเช็คกันเลยนะฮะ ฉะนั้นในวงการบันเทิงไม่ควรประมาทในวงการโปรดักชันไม่ควรประมาทนะฮะ ถ้าเขาจะไม่มีประกาศเนี่ยตอนแรกก็คิดว่ายังไงก็ตามคือก็จะบอกให้ทุกคนระวังตัวมากขึ้นแต่วันนี้ประกาศแล้วนะฮะผมมองว่าแค่ถึงวันที่31มีนาคมก็ไม่น่าพอนะฮะอาจจะต้องต่อระยะเวลาหลังจากนั้นหรือเปล่านะครับต้องดูต่อไปเพราะว่าผมมองว่าเฟสของการระบาดของประเทศไทยเนี่ยจะเริ่มร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่ขำนะครับอันนี้เพราะว่ามันจะร้ายแรงและจะติดเชื้อมากขึ้นหลายคนบอกว่าเฮ้ยไปตุนของไปเก็บข้าวของหรืออะไรเงี้ยแบบไปซื้อของกันมาอะไรเงี้ยเวอร์เกินไปหรือเปล่านะครับผมบอกว่าตอนนี้ไม่เวอร์แล้วนะคือโอเคต้องบอกว่าระบบโลจิสติกบ้านเราเนี่ยอาจจะดีพอที่ยังไม่ต้องตุนของก็ได้แต่ว่าณขณะนี้เรายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเกิดมันติดโรคกันมากกว่านี้นะฮะแล้วไปซูเปอร์มาร์เก็ตไม่สะดวกอีกต่อไปหรือสั่งออนไลน์ไม่รู้จะมีปัญหาทางโลจิสติกในอนาคตหรือเปล่าเกิดแบบ มันจะมีคนทำงานน้อยลงไหมอะไรเงี้ยก็เตรียมตัวไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมขออนุญาตพูดถึงกองถ่ายต่างประเทศบ้างนะคืออย่างตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Netflix นะฮะ กองถ่าย The Witcher Season 2 นะครับก็ สั่งงดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเมืองนอกก็ระบาดหนักแล้วนะฮะรวมไปถึงกองซีรีส์อย่าง Stranger Things Season 4 นะครับก็สั่งหยุดถ่ายแล้วเช่นกันนะฮะแทบจะเรียกได้ว่าทุกเรื่องของ Netflix นะฮะหรือของ Disney เองนะครับหรือของ Warner Brothers เองที่จะทำเรื่อง Fantastic Beasts นะฮะก็กระทบด้วยเช่นกันนะครับ ทำให้เราอาจจะได้ดูหนังเหล่านี้ช้าลงซึ่งไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหนังที่กำลังจะเข้าฉายตอนนี้ก็เลื่อนไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นมู่หลานนะฮะ Quiet Place ภาค 2 นะครับที่ไม่อยากจะฉายเพราะว่าไม่อยากให้ลงเป็น Quiet Place แล้วก็ Fast 9 ที่ขอเลื่อนไปเป็นปีหน้าเลยนะฮะ แล้วก็หลายเรื่องนะครับที่กำลังจะเข้าฉายตอนนี้ก็เลื่อนไปเช่นกันนะครับโรงภาพยนตร์ไทยตอนนี้ก็ต้องปิดตัวลงแล้วนะครับเพราะว่าใน 14 วันนี้เขาห้าม โรงภาพยนตร์เปิดฉายด้วยนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็มีแถลงจาก Major SF นะครับรวมถึง House ที่บอกว่าห่างกันสักพักนะจ๊ะอะไรอย่างนี้นะฮะก็มีให้เห็นเลยว่าเราพยายามจะ take action ยังไงนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองกันไปก่อนระหว่างนี้ออนไลน์สตรีมมิ่งก็อาจจะได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับซีรีส์ Kingdom Season 2 หรือเรื่องอื่นๆก็อาจจะได้รับความนิยมด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับการติดเชื้อโรคระบาดได้เช่นกันนะฮะทีนี้ หนังที่ได้ฉายไปแล้วนะครับ อย่างตอนนี้ Onward ของ Disney Pixar เองเนี่ย ก็เปิดตัวไป 40 ล้าน ซึ่งถือว่าต่ำกว่าที่เขาคาดไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ เรียกได้ว่าเมืองนอกทำรายได้ลดลงมาจากเดิมภายในอาทิตย์เดียวถึง 70% เลย เรียกได้ว่าตอนนี้คือคนไปดูหนังในโรงน้อยลงมากนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าสถานการณ์คลี่คลายก็คงมีคนกลับไปดูหนังในโรงพอสมควรนะฮะ แต่ว่าหนังที่โชคดีไปนะฮะส้มหล่นคือ Invisible Man นะครับ ทุนสร้างแค่ 7 ล้านนะฮะ แต่ว่าสามารถทำรายได้ไปแล้วเกินกว่า 100 ล้านทั่วโลกนะฮะ แล้วก็ฉายในช่วงที่มันยังระบาดไม่หนักนะ ก็ตอนนี้ก็คืออาจจะมีคนไปดูน้อยลง แต่ว่าทำรายได้กำไรเละไปแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่จองตั๋วล่วงหน้าเนี่ย ก็ลองเช็คกับทางโรงภาพยนตร์เนาะว่ามันจะมีการ refund เงินได้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างของผมเนี่ยจองตั๋วลีโดไปดูหนังของชมรมวิจารณ์บันเทิงนะฮะ ก็ ตอนนี้เขาก็บอกให้ refund เงินคืนได้แล้วนะครับ ฉะนั้นทุกท่านที่ไปจองตั๋วดูหนังลงล่วงหน้าเนี่ย ก็เช็คด้วยนะครับว่า จะสามารถจะ ทำยังไงต่อไปได้บ้างนะครับอ่ะ โอเคครับ วันนี้ EP แรกก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นห่วงทุกคนนะฮะ ทำตัวให้แข็งแรงเข้าไว้นะครับ อย่าตากแดดตากฝนนะครับ แล้วก็ออกข้างนอกสวมหน้ากากตลอดนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับ เป็นสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าถ้าคนหนุ่มสาวแบบเราอาจจะไม่ถึงชีวิต แต่อย่าลืมว่า พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บ้านเดียวกับเรา หรือว่าคนที่เราจะต้องใกล้ชิดเนี่ย เขาอาจจะสูงอายุ แล้วก็เขาเหล่านี้อาจจะมีโอกาสเสี่ยงมากถ้าติดเชื้อ อาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่จะป้องกันตัวเองด้วยการรักษาตัวเองให้แข็งแรงนะครับ อย่าไปที่ที่มีคนแออัดชุกชุมกันมากเกินนะฮะ ก็หวังว่าพวกเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็เราจะฝ่าไปด้วยกันครับ ประเทศไทยต้องชนะครับ <laughs> โอเค ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่จบอย่างนี้ดีกว่า เอาจบประมาณว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็รอดพ้นจากสถานการณ์โควิด-19 ไปได้ด้วยดีครับอ้อแล้วก็ถ้าติดตามข่าวสารนะฮะ อัปเดตใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Big Napat Viral Story ช่อง NapatSL ใน YouTube ด้วยนะครับ ผมจะมีสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด-19 หรือว่าเรื่อง หนังอย่างที่เราเคยคุยกันมาหรือเรื่องอื่นๆ ในอนาคตก็จะมาพูดคุยในช่องผมมากขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องอยู่บ้านมากขึ้น ก็มีโอกาสได้ทำ YouTube มากขึ้น ฉะนั้น Subscribe กันเยอะๆนะครับ จะมีเรื่องราวมาคุยกันตลอดครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ